เอาโดไปทะไปเขาเรียกอะไรถลุงนะ เอามาทะลวงดีกว่า สวัสดีครับ กลับมาพบกันอีกแล้วนะเพื่อนๆนะ ก็มาเลยครับวันนี้ได้ฤกษ์งามยามดีนะ ก็สิ่งที่รอคอยนะเพื่อนๆ นั่นก็คือการอัพเลเวลสัตว์เลี้ยงนะเพื่อนๆนะ นี่เลยทะลวงนะ เป็นเลเวลเจ็ดสิบ อาหารขั้นสูงขาดอีกแค่หนึ่งอันนะเพื่อนๆนะ ก็มาจัดเลยแล้วกัน โดส้มนะครับนะ โอเคปะเงื่อนไขครบหมดแล้ว ก็อาหารกดส่งไปอีกสองร้อยครั้ง โอ้โห ดูแล้วกันว่า บี พี จะเพิ่มเท่าไหร่นะเพื่อนนะ ตอนนี้สามล้านนะ สามล้านหนึ่งนะครับ สามล้านหนึ่งนะ มา เรามากดทะลวงกันเลยดีกว่า โอ้โห ปุ๊บ บวก ห้าพัน เลยนะ มาถึงบวก ห้าพัน ก่อนเลยนะครับ อาหารที่มีตอนนี้นะ ผมว่ายังไง เหมือนจะไม่พอนะ เหมือนจะไม่พอ อ่ะ แต่เรามาดูก่อน ตอนนี้มีอยู่ สองหมื่นหกพัน ดูว่าเลเวลหนึ่งใช้เท่าไหร่ ใช้อาหารประมาณเท่าไหร่ บี พี เพิ่มเท่าไหร่ ลุยครับ โอ้โห หนึ่ง เท่าไหร่ หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ต่อหนึ่งเลเวลครับ โอ้โห หกสิบสอง อื้อหือ อาหารไม่น่าจะพอ หมดแล้วนะ ได้แค่เลเวลเท่าไหร่เองเนี่ย เลเวล หกสิบสี่ นะ ดังนั้น ผมว่าผมต้องเอาของต้นอ่อนมาแล้ว แล้วนะเพื่อนนะ กดเปลี่ยนนะเพื่อนนะ โอเค ก็ต้องไปเปลี่ยนกับเลเวลที่มัน หกสิบ ขึ้นไปนะ หกสิบเอ็ด อะไรขึ้นไปนะเพื่อนนะ แล้วก็เปลี่ยนกลับก่อนนะครับ มา เราได้อาหารคืนมาจากเลเวล ห้าสิบ เมื่อกี้นะ หกสิบ เมื่อกี้นะครับ ได้มา ห้าหมื่น นะ แล้วก็อันนี้มา สี่ร้อย มา เมื่อกี้หมดไปประมาณ สองหมื่น กว่า อ่ะ เลี้ยงดูทั้งหมด โอ้โห หกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด หกสิบแปด หกสิบเก้า เจ็ดสิบ อื้อหือ หวานเจี๊ยบ ก็โดยรวม บี พี บวกมาประมาณ หนึ่งแสนหนึ่ง นะ หนึ่งแสน ประมาณ หนึ่งแสน กว่าๆ status เป็นไง มาดู ก็ถือว่าดี ดีขึ้นเยอะเลย status ได้มาเยอะเลยนะ อ่ะ มาดูนะครับ status เลือดบวกมาเยอะเลย เอ ที เค ก็บวก โอ้โห สองพัน รวมๆแล้ว ค่าพื้นฐานนี่ได้เป็น สองพันหนึ่ง โดยประมาณ ค่าเด็กก็บวกมาพอสมควรเลยเพื่อนๆนะ ก็ลองไปทะลวงกันดูนะครับ ดีกว่า ถ้าให้ผมแนะนำนะ ดีกว่าเอา เอาโดไปทะ ไปเขาเรียกอะไร ถลุงนะ เอามาทะลวงดีกว่า อ่า จริงไหม อันนี้ความคิดผมเลยนะ เอาโดส้มก็ได้ซื้อนะเพื่อนๆนะ แต่ตอนนี้ใครที่ไม่ได้ดองหินเขาเรียกว่าอะไรหินทะลวงนะ อ่ามันไม่มีเมนูให้ผมดูแล้ว ใครที่ไม่ได้มีหินทะลวงนะเห็นยัง ผมเคยบอกเพื่อนๆแล้วว่าให้ซื้อเก็บไว้นะ เพราะว่าไม่รู้ว่าจะเอาเข้ากิจอีกเมื่อไหร่ สุดท้ายมันก็ไม่ได้เอาเข้ากิจมาแล้วนะ แต่ถามว่าในประมูลตอนนี้ก็ไม่ได้แพงเท่าไหร่ก็ลองไปดูไปซื้อในประมูลได้เนาะ แต่แนะนำนะครับ เอาโดไป เอาเอาไปถลุงอ่ะ เอามาทะลวงดีกว่านะ โอเค ก็ฝากเป็นหนึ่งคลิปสั้นๆ แล้วกันให้ดูนะครับว่าอัพเลเวลแต่ละเลเวลอ่ะ บี พี มันเพิ่มเท่าไหร่นะเพื่อนๆนะ แล้วก็ขั้นตอนการดึงอาหารจากสัตว์เลี้ยงตัวอื่นนะครับ โดยที่ไม่ต้องกดปล่อยนะ กดปล่อยอาหารหายหมดนะเพื่อนๆนะ โอเคนะ โอเค ยังไงก็ฝากไว้อีกหนึ่งคลิปแล้วกัน คลิปนี้ แล้วเจอกันคลิปหน้านะครับ สวัสดีครับ